ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออังคณาสารางามนะคะ ก็ชื่อเล่นชื่ออ้อนนะคะ
ครับวันนี้คุณอ้อนมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
หลักสูตรเอ่อฝึกเขียนคิ้วคือแบบอาชีพค่ะ
ว่า อ๋อฮะ ครับหลักสูตรนี้มีครูท่านใดเป็นผู้สอนบ้างฮะ
ก็มีคุณครูหญิงกับคุณครูดินค่ะ
ครูทั้งสองท่านสอนเป็นยังไงบ้างครับ
สอนเข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายใช่ไหมฮะและเรียนสนุกไหมฮะ
ค่ะเข้าใจง่ายแล้วก็เป็นกันเองสนุกดีค่ะ
ครับ ฮะแล้วคุณอ้อนทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอครับ
ก็มีจาก Google กับ YouTube ค่ะ
ก็คือได้เปิดดูแล้วได้ดูเปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมครับ
ค่ะ ก็มีค่ะเปรียบเทียบหลายที่อยู่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่มีใบประกาศแบบนี้
ฮะ ใบประกาศให้ ครับอันนี้คือสามารถไปใช้ที่เมืองนอกได้ด้วยใช่ไหมฮะที่ใหม่
ใช่ก็คือสนใจที่สามารถจบแล้วไปเมืองนอกได้
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ฮะแล้วมาเรียนแล้วประทับใจอะไรบ้างครับตั้งแต่ตอนเข้ามาเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่โทรมาถามเลยค่ะพอรู้พอรู้พอรู้ข้อมูลก็โทรมาถามก็เจอคุณครูพึ่งคุณครูเก๋
ครับประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอฮะ ฮะ ครับ
ก็คือให้ความรู้ให้ข้อมูลดีมากเลยใช่ค่ะให้คำแนะนำก็มาเลย
ให้คำแนะนำใช่ไหมฮะ มาแล้วเป็นยังไงฮะมาแล้วเหมือนที่ให้คำแนะนำไหมฮะ
เหมือนดีดีมากกว่านั้นอีก <laughs> ก็ไม่เก่งอ่ะเรียนก็ไม่เก่งเข้ามาก็
ครับ งั้น ฮะ
ตอนแรกเครียดมากกลัวไม่ได้
ฮะ
กลัวไม่ได้ไปเมืองนอกค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่เครียดแล้วใช่ไหมฮะได้ไปเมืองนอกแน่นอนเลย
ได้
<laughs> สุดท้ายนี้อยากให้คุณอ้อนฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะครับ
อ๋อถ้าถ้าสนใจก็มาที่นี่ได้เลยคือแบบไม่ผิดหวัง
ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณอ้อนมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ